ขออนุญาตถามนะคะกำลังสงสัยว่าเปอร์เซ็นต์ปันผลต่อปีที่ยกมาเนี่ย เดี๋ยวนะจากคลิป EP 1เลยเหตุผลที่เราควรลงทุนนะครับในคลิปนั้นก็มีการพูดถึง ดอกเบี้ยทบต้น นะครับพลังของดอกเบี้ยทบต้นแล้วก็ผลตอบแทน ในอัตราต่างๆของการลงทุนแบบต่างๆแบบฝากแบงก์แบบเงินแล้วก็แบบโดนเงินเฟ้อแบบกองทุน VI level 1 level 2 level 3อะไรเงี้ยนะครับ ว่าผลตอบแทนต่างกันแล้วพอทบต้น 20-30 ปีเนี่ย มันต่างกันยังไงอันนี้คือคลิปนั้นนะทีนี้ท่านนี้ก็ถามว่า กำลังสงสัยว่าเปอร์เซ็นต์ผลตอบแทนต่อปีที่ยกมาเนี่ยในความเป็นจริงมันก็ไม่ใช่ว่าจะได้ 10% อย่างต่ำทุกปีหรือเปล่าคะ บางปีก็น่าจะน้อยกว่านั้นไหมหรือค่าที่ยกมานี่คือค่าเฉลี่ยในระยะยาวซึ่งมีอ้างอิงคะ อีกคำถามค่ะถ้าจะให้ได้จำนวนเงินตามตารางเนี่ยเราก็ต้องเอาปันผลที่ได้ในแต่ละเดือนโทษในแต่ละปีของช่วง30ปีแรกที่ยังคงออมหุ้นกลับเข้าไปซื้อตัวมันเองอีกที
อืม ครับ
ไม่ใช่ถอนออกมาใช่ไหมคะหรือเราเข้าใจตรงไหนผิดหรือเปล่า
ใช่ครับ โอเคโอ้ยคำถามดีมากนะ เอาขอตอบข้อ2ก่อนนะครับ ข้อ2เนี่ยตอบเลยว่าใช่นะครับเราต้องใน30ปีก่อนที่เราจะเกษียณเนี่ยเราก็ต้องเอาเงินปันผลที่ได้มาเนี่ยทบกลับเข้าไปโอนกลับเข้าไปแล้วก็ไปซื้อหุ้นด้วยนะครับเพื่อลงทุนต่อนะครับ นี่คือข้อที่2นะครับอันนี้ก็ตอบค่อนข้างง่ายนะส่วนข้อแรกเนี่ยบอกว่าเอ๊ะผลตอบแทนเนี่ย 10% ได้ทุกปีเลยเหรออะไรเงี้ยตลอดต่อเนื่องเลยเหรอเป็นค่าเฉลี่ยหรือเปล่านะครับ ตอบงี้ก่อนครับว่า ข้อแรกตอบก่อนว่ามันคือค่าเฉลี่ยใช่นะมันคือค่าเฉลี่ยใช่นะครับแต่
อืม
ความจริงแล้วเนี่ยจะบอกว่าการที่เราลงทุนนะครับแล้วมีความคาดหวังผลตอบแทนเนี่ยเช่น 10% 15 20 เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมจะบอกว่า มันไม่ได้อยู่ที่ดวงนะครับ มันไม่ได้อยู่ที่ดวงนะครับ ว่า
อืม
เราซื้อหุ้นปุ๊บทีเดียวเลยนะจบเลยแล้วก็แบบรอภาวนาว่าเดี๋ยวจะได้ 10% ต่อปีไม่ใช่นะครับความจริงแล้วเนี่ยนะครับการลงทุนในหุ้นเนี่ยเป็นคณิตศาสตร์นะเป็นคณิตศาสตร์คือ
ครับ
ถ้าสมมติว่า ประเด็นคือว่าเราเนี่ยต้องประเมินบริษัทให้ได้นะเข้าใจบริษัทให้ออกว่าเขาเนี่ยจะมีการเติบโตในอนาคตเนี่ยมากน้อยแค่ไหนอันนี้คือสาระสำคัญที่1สาระสำคัญที่2คือว่าราคาหุ้นที่เราซื้อเนี่ยณวันนั้นเนี่ยมันมีราคาเนี่ยเหมาะสมหรือต่ำกว่าราคาเหมาะสมมากแค่ไหนยกตัวอย่างง่ายๆนะครับสมมุติว่าวันนี้เนี่ยมันมีกระเป๋าหลุยส์1ใบโอเคป่ะหลุยส์วิตตองเลยนะไม่ได้ละช่วงนี้เขาไม่นิยมหลุยส์กันคือนิยม
ครับ
Hermes กันนะ สมมติมี Hermes 1ใบนะราคาเนี่ยตอนนี้ขายในช็อปเลย ใบละสักแสนละกันนะซึ่งแสนนึงซื้อไม่ได้ไม่เป็นไรเอาสมมุติแสนนึง
ครับ
กระเป๋า Hermes เนี่ยแสนนึงนะปรากฏว่า ไม่รู้ละจังหวะไหนไม่รู้นะครับการลดราคาโดยคาดไม่ถึงครับราคาหุ้นราคากระเป๋า Hermes เนี่ยจาก100,000 บาทเนี่ยนะครับลดลงมาเหลือแค่ 70,000 บาท
อืม
แต่เป็นของแท้นะแล้วก็แบบเป็นรุ่นที่แบบดีเลยนะดีเลยคือแบบราคาจะขึ้นในอนาคตเนี่ยคำถามคือนี่คือประเด็นที่2นะคือว่าราคาหุ้นเนี่ยเมื่อหรือราคาของเนี่ยสินทรัพย์เนี่ยมันลงมาถูกกว่าราคาเหมาะสมถูกกว่าราคาปกติของเขาเนี่ยคำถามคือถ้าเราได้ซื้อ ตอน 70,000 บาทนะตอน
ครับ
70,000 บาทแล้วปรากฏว่ากระเป๋า Hermes เนี่ยพอผ่านกาลเวลาไป1ปี2ปี3ปีมันกลายเป็นรุ่น limited กลายเป็นรุ่นที่แบบราคาขึ้นทุกปีคำถามคือตอนที่คุณซื้อ
อืม
100,000 กับตอนที่คุณซื้อ 70,000 เนี่ยตอนที่คุณซื้อ 70,000 ย่อมกำไรเยอะกว่าจริงไหม
ครับ
นะครับนี่คือ key นะครับ key แรกเลยว่านี่คือเหตุผลที่ VI ต้องซื้อให้มันถูกกว่าราคาเหมาะสมนั่นเองนะประเด็นที่1ประเด็นที่2คือแล้วราคาไอ้ Hermes ใบนั้นหรือสินทรัพย์ตัวนั้นหุ้นตัวนั้นนะครับในอนาคตเนี่ยเขาเนี่ยจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี
อืม
กี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีใช่ไหมถ้าเขาโตช้าก็สักปีละ 3% 4% อันนี้ก็แสดงว่าผลตอบแทนก็จะช้าหน่อยแต่ถ้า
อืม
หุ้นตัวนี้นะครับเป็นหุ้นประเภทแข็งแกร่งเป็นหุ้นประเภทโตเร็วเขาจะมีกำไรเติบโตขึ้นประมาณปีละ 10 ถึง 15 ถึง 20% เลยดังนั้นผลตอบแทนของเราเนี่ยจะได้เพิ่มขึ้นเช่นกันดังนั้นการตั้งเป้าหมาย 10% 15% เป็นค่าเฉลี่ยก็จริงแต่เราสามารถควบคุม control ผลตอบแทนได้ประมาณหนึ่ง จริงอยู่ว่าเราควบคุมราคาหุ้นไม่ได้นะเราควบคุมราคาหุ้นไม่ได้แต่สิ่งที่เราควบคุมได้คือเราประเมินได้
ครับ
ว่าหุ้นตัวนี้1จะโตไหมโตแค่ไหนนะ2ราคาหุ้นตอนนี้เหมาะสมไหมถ้าไม่เหมาะสมมันถูกหรือแพงถ้าซื้อถูกๆแน่นอนว่าผลตอบแทนในอนาคตเนี่ยย่อมมีแนวโน้มมากกว่า 10% จริงไหมถ้าสมมตินะครับสมมติฐานนะเบิร์ตบริษัทนี้บริษัท
อืม
A มีแนวโน้มในการเติบโตในอนาคตปีละ 10% ของกำไร
อืม
10% ของกำไรนะแปลว่าถ้าเราซื้อที่ราคาเหมาะสม อยู่เฉยๆเนี่ยเราควรจะได้ผลตอบแทนเนี่ยแถวแถว 10% ต่อปีจริงไหม
อืม
แต่ถ้าเราซื้อถูกกว่าราคาเหมาะสมแปลว่าเราเนี่ยมีแนวโน้มที่ได้ผลตอบแทนมากกว่าปีละ 10% แน่นอนจริงไหมครับ
ครับ
เห็นไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถควบ control ผลตอบแทนได้พอสมควรนะครับนะจริงอยู่ว่าเราอาจจะ
อืม
control ไม่ได้ว่าเมื่อไหร่ราคาหุ้นจะขึ้นอันนี้ไม่มีใครรู้นะแต่ถ้าเราซื้อในราคาที่มันถูกกว่าปกติมากๆเนี่ยยังไงผลตอบแทนเนี่ยมันจะสอดคล้องกับการเติบโตของเขาในอนาคตแน่นอนนะครับ
อืม อ่ะโอเคนะครับน่าจะได้คำตอบ